สวัสดีครับพบกับพวกเราก็มาดิครับ
สวัสดีครับ ก็มาดิคร
ก็มาดิคัรับ
บ
ก็คลิปนี้ก็ยังอยู่กับโมโตพาซ่าเหมือนเดิมนะครับ
ใช่ครับ
อยู่อีกแล้ว
อยู่อีกแล้ว
เพราะว่าเราเชิญใครมาไม่ได้ก็อันนี้ก็ถูกสุดละฟรีนี่มันฟรีไง
ครับอ่าฝากช่องอีกรอบฝากช่องอีกรอบ
กระจอกจริง
ไปดูเหอะโมโตบาซ่าน่ะแค่นั้นแหละ
จำได้ว่า อี พี หนึ่งมา
หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นตอนนี้
หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่น ตอนนี้
ตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นคนเหมือนเดิม
ไม่ขึ้นเลย
ไม่ขึ้นเลย
เท่าไหร่อ่ะ
หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่น
โอ้ยกว่าจะขึ้นแสนนี่มันเป็นเดือนนะ
มันมีคนขึ้นมาสักคนไหม
มันมันถึงได้แค่หลักแสนอะ
โห
ว่าอะไรมึงอ่ะกี่ร้อยกี่ร้อยไม่เอาไม่เอาไม่บูลลี่อ่ะบูลลี่นะเด็กๆอย่าบูลลี่นะ
เก่งพอแล้วก็ตีมาสิวะ
สองแสน
ไม่ผมผมก็มีเหมือนกัน
เป็นไง
ช่องหนึ่งอ่ะพอไปดูคลิปแรกวิวหลักพันเลย
มีอะไร
โห
พอวิวที่สองเอ้ยหลักร้อยแบบอุ้ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นหนึ่งอันนี้ผ่านไป
ขึ้น
เท่าเดิม
ช่องไหนวะ
อะไรวะ
ช่องไหนวะ
แปลว่าช่องไม่ดังอ่ะ
ดังนั้นน่ะเขาก็เลยเรียกผมมาช่วยฉุดขึ้นนะอันนี้ผมก็อยากมาเป็นแบบเออเห็นแบบเออเห็นน้องๆเขาตั้งใจอะไรเงี้ยผมก็อยากจะมาเป็นกำลังใจพวกเขาครับ
คือเขาก็อยากดูมึงไงคนติดตามมึงเยอะไง
ใช่
ใช่ช่องช่องเราสามสี่ล้าน
อ๋อหมายถึงคนดู
อะไรมันจะต่อยังไงล่ะ
เออต่ออะไรอ่ะ
อ่ะต่อเลยมึงจะเล่นมุกอะไรก็พูดไปสิพ่อผมมาเป็นรถเข็น
ไปต่อ
รีบเล่นอ่ะรีบเล่นอ่ะ
เดี๋ยวคอมเมนต์จะหาว่าเราอ่ะไม่เล่นมุกอ่ะอยากเห็นใส่เสื้อฮาวายเป็นคนต่างประเทศใช่ไหม
โทษต่างประเทศ
มึงคนไทยอะไรเราเป็นคนภาคไหน
อ่ะ
ภาคเหนือไงก็เจ้าเจ้าเจ้าไง
เราเป็นคนภาคเหนือเหนือพูดยังไง เหนือพูดเจ้าอ่ะอย่างจับนี้
เจ้าอย่างเดียวเหรอ
คิ้วเจ้า
จับตา
ตาเจ้า
จับปาก
เลียเจ้า
<laughs> ไม่ใช่
เออไม่ใช่เหรอ
ของเขา
อ๋อขอโทษขอโทษ
ไว้ค่อยไปเล่นของเขาดิ
อ๋อเต็มเต็มมุกว่าพี่ไงเต็มมุกว่าพี่เหรอ
เอาให้กูก่อนเหรออ่ะอ่ะ
อ่ะ เป็นคนเป็นคนภาคไหน
มา ภาคเหรอ
เป็นเป็นคนจังหวัดไหน
ผมอยู่ระยองฮี
เฮ้ยเป็นระยองต้องพูด
พูดฮี
อย่างจับนี้
หูฮี
จับคิ้ว
จับคิ้วก็คิ้วฮี
จับจมูก
ยังไม่จับเลย
<laughs> รู้มากรู้มากจับจมูก
เมื่อกี้จับแก้ม
<laughs> อันนี้ตลกแล้วรู้มาก
อ่ะ
ก็เล่นเลย
ถ้าถ้าถ้าเบเตอร์นี่คือ
เงียบดิ
อันนั้นอันนั้นคลิปนี้นะครับอ่ะให้มันจบมุกไป
อ่ะ
จับนี่
หูฮี
จับคิ้ว
คิ้วฮี
จับจมูก
จับก่อน
จับจมูก
จับจมูกฮี
จับจมูกจับปาก
จับปากก็ปากฮี
จับลิ้น
จับลิ้นก็เลียฮีสิจ้า
อุ้ยมุกอะไรวะเนี่ย
หยาบคาย อ่ะเราคนอะไร
ไป
เป็นคนจังหวัดเชียงรายกับเจ้า
อ่ะเคียงรักเจ้าใช่ไหม
เจ้าไง
เจ้าอ่ะยังจับ
ผิวหนังเจ้า
ผิวหนังเจ้า
เป็นไง
ผิวหนัง
ผิวหนัง
ผิวหนังเจ้า
เจ้า
โอ้ย
ผิวหนังเจ้า
ผิวหนังอ่ะจับตรงนี้
คิ้วเจ้า
จับนี้
จมูกเจ้า
จับนี้
ริมฝีปากเจ้า
กูเก่งนะเนี่ยอันนี้คือ
เออ
ยังไง
เก่งเลย
เอออันนี้เป็นคนเหนือเนี่ยอู้เหนือได้กา
ก็เป็นยังไง ได้กับเจ้า
พี่เป็นคนที่ไหนเจ้า
คนที่ไหนปีก็ปีเจ้า เล่นอะไรกันเนี่ย
แต่นี่ใส่เสื้อฮาวายพ่อเป็นอะไร
พ่อเป็นฝรั่ง
แม่
กระท้อน
น้อง
ตอบว่าอะไรนะไอ้ก็ตอบว่าอะไรนะ
ตอบอะไรก็ได้แต่มึงฉีกไปแบบ
อ๋อ
มึงมึง
อ่ะเอาใหม่
พ่อเป็นฝรั่งพ่อแม่เป็นชมพู่ก็ได้
อ่ะเอาใหม่เลย
พ่อเป็นอะไร
พ่อเป็นฝรั่ง
แม่
มะละกอพริกเกลือ
น้อง และเราอะ
ไอ้คนเข็นรถใคร
รถคนเขียนรถค่ายคืออะไรอ่ะ
จบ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 
ขอโทษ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 
เอาไป เข้าเกมวันนี้กันดีกว่า
อาร์โอ
ครับเกมวันนี้ก็จะเป็นเกมทายเพลงจากเสียงสิรินะครับ
วี
ก็จะเป็นเนื้อเพลงของท่อนท่อนหนึ่งจะเอาเนื้อเพลงท่อนท่อนหนึ่งในเพลงนั้นไปใส่ให้สิริพูดแล้วก็ให้พวกแม่งทายกันถ้า
พวกแม่งก็คือพวกกู
ก็ทายไปเลยสี่คน แต่ว่าถ้าคนที่ทายถูกคนหนึ่งก็รอดไม่ต้องโดนทำโทษ ส่วนคนที่ตอบไม่ได้ก็จะต้องกินน้ำอัดลมหนึ่งแก้ว
น้ำมันรวมผสมอะไร
เป๊ปซี่สม
น้ำแข็ง
ได้ไม่มีปัญหานะ
ตอบผิดเอาเลย
ตอบผิดเลย
เออ
คอแห้งอ่ะ
ไอ้เหี้ย
อยากกินไอ้นั่นมันมันมันไม่ผสมอะไรเลยเหรอ
ไม่เอา
แต่คนที่ตอบผิดต้องกินคนละ
สองแก้ว
ไม่สนุกเลยสองแก้วเลย
เออ
กิน
สามแก้ว
เฮ้ยกูว่าเลิกเราเลิกพูดดีกว่าเดี๋ยวมันจะ
สองแก้วนั่นแหละสองแก้ว
สนุกนะไปไปเริ่มเกมดีกว่า
เยอะกว่านี้
กูรู้แล้วเพลงอะไร
ใครที่จะจอบยกอันนี้หยิบอันนี้แล้วชูขึ้น
เออ เฮ้ยวางดิโอ้
เอาละเพลงแรกเริ่ม
จับหูปะ
เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่า ถ้าหากตรง
รู้กูรู้
อะไรวะ
เพลงอะไร
ฝนตกไหม
ถูกต้อง
มันง่ายไปป่ะ
กลัวฟ้าร้องหรือเปล่ามันได้เลยอ่ะไอ้เหี้ย
อะไรวะท่อนไหนเนี่ย
ถ้าง่ายไปทำไมมึงตอบไม่ได้ล่ะ
ฟัง
เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าหากเธอนั้นไม่มีใคร
อ้าวกูได้ยินว่าฉันฉันกลัว
ฉันพร้อมฉันพร้อมจะไป
เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ร้องซะยาวเลย
มัมปอกกูจะกินมัมปอก
มันแก้วมันแก้วใหญ่กว่านี้อยู่แล้ว
เฮ้ยมึงจะทำอย่างนั้นดิแก้วเหม็น
อ่ะเพลงต่อไปมือจับหู
จะเลิกเอาใจไปรักคนที่ไม่รัก
ไอ้ซ่ายกก่อน
ตอบหนึ่ง
เพลงอะไร
สอง สามหมดเวลา
จะเลิกเอาใจไปรักคนที่ไม่รักเราจะเลิกเอาใจไปทิ้งให้เจ็บให้ปวดร้าวเพราะทำดีเท่าไหร่ก็ได้เพียงความว่างเปล่า
แก้วมาเลย
เพลงเหี้ยอะไร
กูรอกินละขอฟังอีกรอบได้ไหม
จะเลิกเอาใจไปรักคนที่ไม่รักเราจะเลิกเอาใจไปทิ้งให้เจ็บให้ปวดร้าวเพราะทำดีเท่าไหร่ก็ได้เพียงความว่างเปล่า
เลิกเอาใจ เพียงแค่เพียง
จะเลิกเอาใจไปจ้าคนที่ไม่รักเราจะเลิกเอา
คนที่ไม่รักเรา จะลากหัวใจไปไหน
ตอบตอบตอบ
ก็ได้แค่ความว่างเปล่า
ไม่มีใครตอบชื่อเพลงมีคนร้องเพลง
ตอบตอบตอบ
เธอจะ
ตอบ
ไม่ถือเป็นมุก
อ่ะชื่อเพลงอะไรชื่อเพลงอะไร
ไม่กูร้องเฉยๆกูไม่รู้
ตอบตอบตอบของ
ของ
ส้มมาลี
ถามว่าชื่ออะไร
เพลงอะไรล่ะ
หรือฉันคิดไปเองหรือ
ไม่ใช่ส้มมารีดิ
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
เปล่า
ไม่ใช่
แล้วแดกเลย
โอ้ตกลงต้องกินไหมเนี่ย
กินดิ
อันนี้ก็คือท่อนฮุกมึงเลยนะ
คือพวกมึงรู้จักหมดอ่ะ เพลงต่อไปมือจับหู บอกเลยว่าเพลงเนี้ยพวกมึงอ่ะร้องกันทุกวัน
แต่ผมไม่ชูป้ามาริฮวาน่ากัญจาดูดแล้วมันจะดาวผม
ฮะ ใช่ป่าวะ
อ่ะอ่ะหยุด
ขอแดกเหล้าดี
ใช่ปะ
หยุดหยุดหยุด
กว่า
ไอมาริบู
ไม่ใช่
วายกินเลยกินก่อนเลย
เฮ้ยมึงถ้ามันยังไม่พูดเนี่ยเฮ้ยกูฟังเพลงอยู่
มา
แต่ผมไม่ชูป้ามาริฮวาน่ากัญจาดูดแล้วมันจะดาวผมขอแดกเหล้าดีกว่า มันเป็นอาการที่เกิดมาจากไบโพ
ไอ้บอลก่อน
ไอ้มาเฟียสเปน
ถูกต้อง
ไอสัตว์กูจะตอบเลยเหี้ยเอ้ย
ขอแดกเหล้าดีกว่ามือตื้อตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อ
มันมีคำว่าไอ้เหี้ยมาริโฮน่ากูฟังออกตอนไอ้มาริโฮน่าเหี้ยน่ะ
โอ้เพลงเก่านะ
มาเอาเลยมาเอ้ยต่อเลยเอ้ยมาเอ้ยต่อเลยมา
ไปมือจับหู
ฝันที่เคยที่ฝันว่าอยากสวยอย่างที่หวังดังนางฟ้านาง
สุดปัง
สวรรค์คิดว่าคงได้แค่
พี่สุดปังพี่สุดปัง
ไม่เคยฟังเพลงนี้เอาจริง
พี่สุดปังเป็นแน่นอน
เอาแดก เร็วเร็วเร็วมือเข้าไปมือเข้าไป
อย่าแผ่วอย่าแผ่วอ่ะเร็วๆมาต่อ
ไปมือจับหูหนึ่ง สองสาม
รู้ดีว่าคงไม่มีเลยสักข้อใดข้อหนึ่งที่ทำให้เธอมามองมาสนใจที่ฉันมีก็แค่หัวใจแต่ว่ามันจะเพียงพอไหมที่จะให้เธอมองมา
เอาใหม่ดิมึงอย่าเพิ่งพูดแทรกอีตอแหลเอาใหม่
ฟังไม่รู้เรื่องเลยสิริพูดเหี้ย
โอ๊ย
ฟังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะมันพูดว่าอะไรอ่ะ
ข้อใดข้อหนึ่งที่ทำให้เธอมามองมาสนใจที่ฉันมีก็แค่หัวใจแต่ว่ามันจะเพียงพอไหมที่จะให้เธอมองมา
คลิปนี้เหมือนมานั่งกินน้ำแล้วกันเนาะ
กูยังไม่รู้จักชื่อเพลงเลย
อ่ะสรุปมันคือเพลงอะไร
ทีมรอเธอ
อะไรนะ
ทีมรอเธอ
ไม่เคยฟังเลย
โอเคเปลี่ยนเพลง
อี พี หน้านะให้แม่งอ่ะมานี่แล้วเดี๋ยวกูจะไปคิดเกม
โอ้โห
โอ้โห
หนึ่งสองสาม
มาฮักกับอ้ายคนนี้จะบอก
กูก่อนกูก่อน
พี่พิซซ่าก่อน
เฮ้ย
หนึ่งสองสาม
สอง สาม
ใส่ใจ
หมดค่ะหมดเวลาค่ะสามแล้วค่ะ
ใส่ใจได้แค่มอง
ไม่ใช่
ต้อง
เอ้าก็มันสามนิ้ว
แดกเร็วๆได้ได้
ใส่ใจไออาร์ซีอาร์ไปอิน
เพลงต่อไปหนึ่งสอง
อิ่มแล้ว
ราคา Air Force สองร้อยคู่เท่ากับ
Happy Wife Happy Life
Happy Wife Happy Life
ถูกต้อง
เย้
คือเพลงกูพูดจริงๆนะเพลงที่แม่งเปิดมาไม่เกินสามปีสักเพลง
เอามือจับหู
แม่กูจะรู้
ได้ที่ตามไม่ทันเดย์ right now
แค่ปล่อยให้กาลเวลาอธิบายภาพวันวานอาทิตย์ถามวันที่พบผ่านในบางที
ตอบสิ
เฮ้ยร้องได้
ฟังดิ
เธอยังต้องทรมาน
ร้องให้ฟังทำเหี้ยกูอ่ะร้องได้แต่กูไม่รู้ชื่อเพลง
ร้องมาดิร้องให้ฟัง
ร้องให้ฟังทำไมเดี๋ยว
ก็อยากรู้ว่ามึงร้องยังไงเอาร้อง
ไม่ร้องมันมอง
อีกรอบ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 
มึงยังไงก็ต้องกินนะ
เวลาอธิบายภาพวันวานอาทิตย์ถามวันที่พบผ่านในบางทีมันก็ดีในสักวันที่เธอไม่มีฉันแล้วไม่อยากให้เธอยังต้องทรมานภาวนาอธิษฐานให้กาลเวลาเป็นประจำ
อันอันนี้คือมันแรปหรือมันสวดอะไรสักอย่างอ่ะ
ใบ้ได้ไหม
ใบไงใบไงลาลาลา
อันนี้คือปัญญาอ่อน
เฉลยนะมันคือท่อนนี้
เยอะเนาะ
มือจับหู
อย่ามาตอนแหล
หนึ่งสองสาม
วันเวลาที่แสนมีความสุขวันที่เรา
กูยกก่อนก่อนกูยกก่อน
กูยกก่อน
ตอบ
ห้องนอน
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
กูยังไม่ได้ตอบสักอันเลย เอากูนั่งทำไมเนี่ย
นี่ก็ต้องขอบคุณคนนะครับผมเลยลืมกดรับใครครับ
กินก่อน
วันนี้นะครับพวกเราสี่คนก็ขอลาตัวเอ้ย เออว่ะตรงนี้มันอาถรรพ์ลิ้นพันเหรอ
ปิดคลิปแบบประยุทธ์
อ๋อก็ถ้าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกด subscribe สั่นกระดิ่งกลิ้งกลิ้งด้วยอะไรไหม
นี่กล้ามาก กล้ามาก เก่งมาก ขอบใจ
บ๊ายบายครับ
ดี